จูนอ่ะ เอ้าทำไมน้องเพชรไม่พลอยไม่รู้ล่ะลูก โอ้พี่จูนนอนด้วย อืม นะคะ วันนี้พี่แอนไม่ได้เล่นที่ไหนนะคะวันนี้หยุดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเดี๋ยวยายแต่ไม่ทำธุระเสร็จให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจะ พาน้องๆทำธุระก่อนเล่นก่อน เล่นนั้นเล่นนี่แล้วก็สิได้พานอนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support น้องแอนน้องบอยขอบคุณที่รักกันมากๆขอบคุณคอนเสิร์ตที่จบไปสองวันนี้ จบลงด้วยดี แอนทำได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆถึง ด้วย Happy birthday to you
อยากอยากเข้าไปหนมให้กด Happy Birthday ให้ ไม่ให้ Happy Birthday หายไปไหนนะ Happy Birthday ดีนี่ไง
เนาะอ๋อจะไม่
Happy Birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you บูบู Happy birthday
พี่พามาดูแมว
พี่แมวพี่บอยพี่บอย Happy birthday มาเค้กด้วย Birthday to you
พี่พามาดูแมว แมว
Happy birthday
ร้านนั้นมีวันนี้ไม่มีแมว
หรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you
you เก่งมากลูก
<laughs> เก่งมากลูก
Happy birthday to you Happy birthday to you เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดัง
จ้า
พี่พี่ไม่ได้บอกของให้
เอาปอกกัน โอ้เดี๋ยวเอาถุงออกก่อนไง อืม อ่ะ จ้า อะไรลูก
เมน
อุ๊ยใครมาใคร <laughs> อะไรอ่ะ ใครอ่ะลูก เอ้าพี่จูน อ้าว พี่จูนอยู่นู่นได้ไงอ่ะ โอ้โหพี่จูนเพิ่งตื่นพี่จูนมานอนด้วยเหรอ พี่จูนมานอนด้วย
พี่ นี่ไง
อืม ดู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  นั่นนั่นนั่นพี่จูนอยู่นะ
ใครทำบ้านอยู่
เออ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 
บ้าน
เออ
นี่น้องไปได้
เออ
เอาดูมันมันกัดเด้อ
เออเออเออ เออยุงมันกัดเด้อเออหมุนด้วยโอ้หมุนด้วยหมุนให้พี่ พี่จูนดูด้วย
วันนี้ใส่ชุดสวยจังเลย
หน้าใครขาวๆน่ะหน้าใครขาวๆน่ะอยู่ข้างๆอ่ะ <laughs> หน้าใครขาวๆอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เออหน้าใครขาวๆอยู่ตรงนั้นน่ะดูสิดูสิดูสิใคร พี่คิมเหรอ โอ้โห พี่คิม เฮ้ยพี่คิมนอนกับน้องเพชรน้องพลอยเหรอเมื่อคืน